สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาจะมาขอเห็ดฟางป้านะคะ ไปทำกับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ เห็ดฟาง ลุงป้าไม่อยู่เนาะ ลุงป้าไปธุระนะคะ ขอเห็ดฟางแหน่เด้อ จะเอาไปทำ เอาไปแกงใส่กันกับเห็ดปวกที่แม่ดาเก็บไว้ดอกใหญ่ๆ นั่นแหละ ไง ยังอยู่เลย ไข่ใหญ่ๆ เลย โอ้ นี่ไง โอ้ ไหน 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 FC บอกว่าให้เก็บตอนตูมๆ นี่แหละ มันจะได้อร่อย โอ้ย ออกเป็นกองเอาเยอะอยู่เลยนะ มันร้อนมันถึงออกเนาะ ข้างในมันร้อนอยู่ สามหน่วยเลย อุ้ย กำลังติดดอกอีกเยอะอยู่ นี่ก็ดอกใหญ่เนี่ย ว้า นี่ แม่ดาเปิดเมื่อเช้านี้ไม่เจอนะนี่ โอ้ มันจนเปิดไม่ได้ โอ้โห นี่ไง เปิดลงไปข้างล่างก็ยังมีอยู่ โอ้ มันทับถมกันจนมันออกไม่ได้เนี่ย โอ้โห ดอกใหญ่ขนาดเลย โอ้ย จนแตกเลยนะ มันดันด้นขึ้นมานี่ ป้า ดู ดู มันดันด้นขึ้นมา จนมันจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ มันจะเป็นแนวนี้เลยนะนี่ โอ้ย โอ้โห อันนี้ก็เน่าไปเลย อ่ะ พอละ ดู เป็นเห็ดอะไร จนแตกมันขึ้นไม่ได้เนาะ นะ นี่มันขึ้นไม่ได้จนแตกเลยนะ เพราะว่ามันแน่นเกินไปดูสิ ว้าว เปิดไป เปิดไปก็เจอดอกบักใหญ่เลย โอ้โห ป๊าด ไข่หน่วยใหญ่ๆ ยิ่งกว่าไข่ไก่อีก โอ้โห นะ ได้ตั้งหลายดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แวะมาเก็บชะอมก่อนนะคะ ฝนก็ตกปรอยๆ ไม่หยุดเลยนะ เสียดายไม่ได้เอามีดมาด้วย จะเอามาแต่งมัน มันสูงเกิน ปลูกเพิ่มอีกเยอะๆเนาะต้นผักหวานให้มันอยู่ในสวน ชะอมสวนผักหวาน อุ้ยกำลังแตกยอดเลยนี่มันขึ้นสูง ยอดงามๆ มันย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้ว อุ้ยดอกไม้งามเลยเนาะ เก็บเอายอดมะระไปใส่แกงเห็ดก่อนนะ เพราะว่าเห็ดมันหวาน เราต้องใส่ยอดมะระด้วย เดินมาดูเห็ดปวกว่ายังออกอีกไหม แต่มันมืด มันไม่ได้ถางหญ้าเนาะ ไม่ได้ถางหญ้าเรามองไม่เห็นเลย มาลุ้นกันว่ามันจะเจอหรือเปล่านะคะ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ยังออกอีกอยู่ไหม หรือว่าน่าจะ ไม่ออกแล้วนะ น่าจะหมดแล้วนะ อุ้ย อ้าวดินแตกพวกขึ้นมาเลยนะ FC ป้าถ้าเราไม่ถางนะไม่เห็นนะนี่ ว้ากำลังดินแตกขึ้นมาเลยนี่ตามไหลนี่ตามไหลคันนานี่ ที่แม่ดาถางนี่ อุ้ยมันกำลังออกลามมา มันกำลังออกลงมาข้างล่างแล้วค่ะนี่เราต้องเอาใบตองออก โอ้ ถ้าไม่เอาใบตองออกนะหาไม่เจอเลยค่ะนี่ กำลังดินแตกเลยทีเดียว โอ้ ยังออกอยู่ตัวนี้ โอ้สวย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 นี่ โอ้คิดว่าไม่ออกซะแล้ว โอ้นี่คือเห็ดโอ้ยดอกใหญ่มากเลย เห็ดฟางป้านะ ดอกบักใหญ่ สองดอกก็อิ่มแล้วเนาะ นี่นะคะเห็ดฟาง มาลุ้นของแม่ดามันจะออกหรือเปล่าเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้นกัน ว่าของแม่ดามันจะออกหรือเปล่า วันนั้นวันที่ป้าแกงแซ่บแซ่บ สดน้ำ วันนี้แม่ดาก็จะแกงแซ่บแซ่บสุดฝีมือเพราะมีแต่ไข่หน่วยใหญ่ๆ เราก็จะเอาไปยัดไว้ที่เดิมยัดไว้ที่กองฟางนะ เดี๋ยวมันก็จะ เป็นเชื้อเห็ดอีก ออกตลอดออกให้เราได้เก็บกินตลอดเลยเนาะ เห็ดฟาง อ๋ออันนี้ดูดูดู มันจะเป็นแบบนี้เลยเนาะมันจะเป็นเหมือนเห็ดปวกเลยนะ กลายพันธุ์ เห็ดมันกลายพันธุ์ แล้วตัวนี้ อันนี้คือเห็ดปวกดอกใหญ่นะ ลมพัดเย็นๆฝนก็ยังตกอยู่ นี่ก็จะเป็นเห็ดปวกที่มันอะไรนะ ที่มันยังไม่ทันได้บาน เห็ดแดง นี่ก็เห็ดปวกเหมือนกัน ดอกขาวๆ ได้สามดอกนี้ก็พอแกงแล้วเนาะ FC เนาะ อุ้ยขาวมาก ขาว แกงเห็ดรวมมิตรนะมัน แกงเห็ดปวกแล้วก็เห็ดนางฟ้า ไม่ใช่ เห็ดฟาง นี่ดอกใหญ่ขนาดเลย อิ่มกันทั้งครอบครัวเลย กำลังสวยๆ ยังกับไข่เห็ดละโงก แก๊สหมดนะ แต่ว่าโชคดีที่ยังมีกระทะ ที่วันนั้นอ่ะ เราจับฉลากปีใหม่กันเนาะ ได้กระทะมา ก็ดีได้สำรอง ไม่รู้ว่าจะใช้เป็นหรือเปล่านะ แม่ดาก็ไม่เคยใช้เลยนะ เปิดยังไงเนาะเนี่ย ครั้งแรก ครั้งแรกจะใช้เป็นหรือเปล่า เติมน้ำก่อน กล้าๆกลัวๆนะ FC นะ เดี๋ยวเช็ดตูดมันให้แห้งก่อนเนาะ เพราะว่ามันเปียกน้ำ จะได้ไหม เปิดยังไงล่ะ เปิดหรือยังเนี่ย กล้าๆกลัวๆ เพราะว่าแม่ดา ครั้งแรก เติมปลาร้าลงไป ว้าว เติมผงนัวลงไป พริกกับชะอมนะคะ ก็เก็บจากสวนนะ ได้ชะอมมา เดี๋ยวจะล้างอีก อันนี้พริกเก็บจากสวนท้ายทุ่งนั่นแหละค่ะ สวนชะอม ที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีก่อนเนาะ มันยังอยู่ พอดีพริกหมด แม่ดาไม่ได้ซื้อมาจากตลาด อ้าวทำไมมันไม่ร้อนเลยล่ะ มันเปิดยังไงล่ะ จะได้กินไหมเนาะ ทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเลย เขาเปิดอย่างไร ไม่เคยใช้เลยนะ FC นะ น้องเฟิร์น น้องเฟิร์น อ้าวจะได้กินไหมเนาะ แกงเห็ดจะได้กินไหมเนาะวันนี้นะ มื้อนี้ มื้อนี้สิได้กินบ่เนาะ แกงเห็ดนี่เนาะ คือมามิดจีรีแถวบ้านนี่ เดี๋ยวไปตามคนมาช่วยก่อนนะคะ สงสัยไม่ได้กินแน่ๆเลย มิดจีรีเลย นี่มาดูสิลูก มันทำไมมันมิดจีรีอยู่ เปิดยังไง ไฟเข้าไหม ไม่เคยใช้เลยนะ เอามันหมุนขนาดนั้นเลยบอก
ไฟมันก็ติดนะ
เออ ไฟมันก็ติดอยู่นะ เมื่อกี้มันก็ติดอยู่ มันก็ติดอยู่
มันเป็นไฟฟ้าอะไรเนี่ย
ตั้งดูสิ
เบียร์จะเฮ็ดเหรอนี่
แกงเห็ด จะกินข้าวเที่ยง มันก็ดังติดอยู่นะ เออ นั่นน่ะมาแล้ว มาแล้ว มันขึ้นอยู่
อันนี้คือปิด นี่คือเปิด
เออ เดี๋ยวมันคงร้อนมั้ง
ใช่ มันเป็นไฟฟ้า อันนี้เนี่ย
ไฟฟ้าอะไร
มันเป็นกระทะ
เออ ก็เป็นหม้อสุกี้
ไฟฟ้าน่ะ สัมผัสอะ
คือนาเดียไม่อยู่ ถ้านาเดียอยู่ นาเดียใช้เป็นอยู่ FC คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ใช้ยังไง จะได้กินไหมนี่ข้าวเที่ยงวันนี้นะ ก็เปิดแล้วเนาะ
เปิดแล้ว
เออ เปิดแล้วทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเลย ร้อนหรือยัง
ปกตินาเดียทำยังไง
ก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยใช้สักครั้งหนึ่งเลย ก็ไม่เคยใช้สักที โทรถามนาเดียสิ
อันนี้มันเป็นเปิดกับปิด
ก็ไม่เคยใช้สักครั้งเลย ตั้งแต่ได้มามีแต่นาเดีย
นาเดียทำเป็น
มันต้มมาม่าอยู่ เขาบอกว่า
อะไรมัน
มันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
ไม่เห็นมีความร้อนเลย ถ้าเกิดว่ามัน
ไม่มีเลยว่ะ
ไม่มีเลย ความร้อนไม่มีเลย
โอ้เดี๋ยวกินแล้วมาสัก
ไม่มีความร้อนเลยแล้วก็ยัง
เคยแต่ใช้กระทะที่แบบว่าเสียบแล้วไฟมันมาเลยเนาะ
อันนี้เป็นกระทะสัมผัส
อืม นี่ไงตีดแล้วมันก็มาแล้วเลย มันก็เร่งไฟอ่ะ หรือว่ากดตรงนี้หรือเปล่า
อีหยังก่อน
กดตรงนี้หรือเปล่า
ใช่บ่
มาแล้ว เฮ้ย อย่าเร่งแรงเกินไป เออผ่อนอุ้ยมาแล้วมาแล้วได้กินแล้ว อุ้ย
มันได้กินเฉยเลย
จะได้กินแล้ว เพราะว่าอยู่ว่าทำไมไม่ทำงานอะไรเลยโทรหานาเดียก็ไม่มีสายตอบรับเลย
ได้กินเฉยเลย
โอ้สิได้กินแล้วสิได้กินแล้ว
เอาน้ำใส่มา
ใส่แล้ว
ใส่นิดเดียวเอง
อุ้ยเดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็ออกมานี่ไง นี่ไงนี่ โอ้ยเกือบจะไม่ได้กินแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากินแกงเห็ดด้วยกัน เด็ดผักก่อน แม่ไปไหนกินข้าวอยู่แล้วมั้ง นี่เราก็เด็ดชะอมใส่
มันคือความเร่ง
อุ้ยแป๊บเดียวรวดเร็วทันใจ
ไม่ต้องโทรถามนาเดีย
เอามันลื่นไปบอกมันลื่นลงไปบอก โอ้แสดงว่า
ก็ต้องจับเนาะ
ไม่ เราจับได้ไหมนี่
จับแต่ตรงไหน
มันคือเราจะเอามันเอียงอะนะอันนี้มันเอียง
ไม่เป็นไรไม่ต้องพยายามจับมันนั่นแหละ
แต่แค่มันเอียง
จะใส่อะไรอีกจ้ะ
เราใส่ผักชะอมนี่แหละ เดี๋ยวให้เห็ดมันสุกอ้าว
ภาษายูทูบเบอร์ยังไง <laughs> ดูบอกแล้วต้องจับมัน
จับไว้จับไว้จับไว้
จับอยู่
เอียง
มันไม่ช่วยทำกับข้าวเลยเนาะ
เดี๋ยวนะ ไม่เคยมีไม่เคยใช้ ใช้ไม่เป็น
ทำไมจับเรียบร้อยนูนคว่ำแล้ว
เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันนะ มากินข้าวด้วยกัน
ร้อนแล้ว
โอ
โอ้
้
แป๊บนึงนะพี่จูน
โหปล่อยแล้วปล่อยเลยจ้ะ
จับข้างนึงทำข้างนึงอย่างเงี้ย
โอ้โห
เราให้เห็ดมันแตกก่อน
มันเห็ดมันติดหม้อไง อุ้ยหอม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 
อันที่จริงแม่ไม่ตำเครื่องปรุงมาใส่ก่อนแล้วค่อยใส่เห็ด
ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวแต่รอใส่ผัก ต้องลงมาใส่เห็ด
อิจฉาเนาะ
เฮ้ยดีๆจะได้กินแล้ว FC เอ้ย หอมเลย
บอกเข้าไปจะได้กินแล้ว
เกือบจะได้ไม่ได้กินเลย
จับให้อาศัยเข้าไป
ปิดฝา
จะลองถ้าปิดก็ตรงเนี้ยซ้ายมืออ่ะ
ชิมดูก่อน อุ้ยหอม
หอมคนเดียวแหละ
อร่อยสุดยอด
โอ้ มีความสุขเนาะ
มีความสุขสิได้กินแล้วอร่อยอร่อย
ยัง
ขอบใจนะเดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อเอาถ้วยมาแบ่งเอาก็ได้ เอาถ้วยมาแบ่งเอาก็ได้นี่เยอะแยะเลย ดูสิ น่ากินมากๆเลยนะแกงเห็ดวันนี้นะคะเมนูมื้อเที่ยงนะคะแกงเห็ดสามรสนะคะแกงเห็ดสามรส มาค่ะกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆ แกงเห็ดร้อนๆค่ะ เห็ดฟาง เห็ดปวกใหญ่ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ